ผู้ข้าได้เป็นพระราชาจังกวติราชเจ็ดครั้งเป็นทลามีพระนามว่ามหาลหะมีปะละอันเยง ก็ได้ปฏิสัมภิตาสี่มีมาวิโมกตั้งแปดอาเพญญาแขวดหกพาการผู้ข้าได้กระทำเธอแจ้งแล้วกิจจะในพระพุทธศาสนา ก็ได้การตามมาเสียเสียงแต่ดีลีในสันตาสันดากะเถระปานตานะตานพระสัญญากะเถระได้ภาสินตกถาวา เมื่อพางอาทิตย์บอกเคินมาอันว่าความเลื่อมใสศรัทธาของผู้ข้านั้นนาก็มีมากความปรากฏแห่งพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐผู้แสวงหาคุณอันล้ำเลิศ ในโลกาผู้ข้าได้ยินแต่เสียงอันเขาเลอจาการนาอุปติมาแห่งตถาคตเจ้าผู้ข้าบอกเคยได้หันพระพุทธเจ้าสัทธา ก่อนว่าถึงกาลกิริยาก็มาละนึกถึงพุทธสัญญาความสำคัญว่าเป็นพระพุทธเจ้าโดยภาละบุญกรรมที่ข้าพเจ้าได้พุทธสัญญา เป็นเหตุบ่ผู้ข้ามไปสู่ตุกาติวินิปาตะตลอดมาได้เก้า สิบสี่กรรมแต่กรรมที่นานี้เป็นภาละแห่งพุทธสัญญา ก็ได้ปฏิสัมภิตาตั้งสี่เวโมกแปดภาการอาภิญญาหกสิ่งผู้ข้าได้การตำเธอแจ้งแล้วสิ่งนานา อันว่าเกณฑ์จะได้พระพุทธศาสนาก็ได้การตำมาเสียเสียงแล้วดังนี้แต่ดีเล ในโกสีสาเนกาเขปกะเถระปตนา ต้นพาโกสีสาเนกาเขปะกาเถนได้พาเสนตากถาว่าผู้ข้าได้ออกจากประตูพระอารามมา ก็มาการตำแป่งตั้งเจ็ดตินนาตั้งเจ็ดตินไว้ในประตูนั้นได้มีมาจริงได้เสวยภาละมีอาชนาย ไว้ขี่วิ่งเร็วดังลงมาเสวยพละบุญตั้งมวลด้านนาโดยพละแปงตั้งเจ็ดตินเท่านั้นกระทำบุญแต่น้อยก็ได้มากนั่นก็บังเกิดมีมา ส่วนบุญกุศลอันอื่นนานาบทเต้าส่วนเสียวแห่งพละบุญที่ผู้ข้าได้กระทำมาได้เหือตั้งเจตินนานาเป็นเหตุเหือผู้ข้า บ่ได้ไปสู่ตุกาติตลอดเก้าสิบสี่ก็เป็นตลาแต่กำนี้นานี้เป็นพลังอานิสังสาตันที่จะตั้งเจ็ดตินเท่านั้นอันในกำที่เจ็ดสิบห้าแต่กับนานา ผู้ข้าได้เป็นพระราชาจังกวติราชพระองค์หนึ่งบ่ได้เสสามีพระนามวาสุปฏิปฏิทะมีพระเจ เตจะและปาละยิ่งก็ได้ปฏิสัมภิทาสี่สิ่งมีมาวิโมกตั้งแปดอาเพญญาแขวดหกภาการผู้ขากตัมเฮแจ้งแล้ว กิจจะในพระพุทธศาสนาก็ได้มาสาเสียงเสียแล้วแต่ดีลีในปัตตาปูจากะเถระปัตตานาตันภาปัตตามู จากะเถนได้ภาสิทธิการถาในกาละครั้งนั้นนาผู้ข้าได้เป็นกินนาลา อยู่ในเหมาวันปะปตาได้หันพระสวสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีนามบทเสาว่าเวปัสสีผู้ปราศจากทุเล มีลันสาเมใสสว่างและจริงอาตัวห้องโลกาผู้ข้างก็เข้าไปหาแล้วก็ยอมือไหว้สาก็เอาน้ำหอม นาแก่นจันลามานั้นมานทำไว้ปูจาพระบาทโดยอำนาจพลบุญติดตามมาที่ได้ถวายน้ำหอมปูจาพระบาทเป็นเหตุบ่ฮือผู้ข้าไปสู่ตุกาติตลอดเก้าสิบเอ็ดกอบแต่กอบนี้นาม นี่เป็นพลบุญที่ได้ปูจาพระพุทธบาทก่อนได้ปฏิสัมภิทาสี่วิโมกแปดประการอภิญญาหกสิ่งผู้ข้าได้กระทำแล้วคือแจ้งสิ่งนานา กินจะในพระพุทธศาสนาก็ได้กระทำมาเสียงเสียแล้วดังนี้ดีลิในเวเตสากิตาติกะเถระปัตนาตันภา เตสากิตาติกาเถระได้ภาสิทธิการถาว่าในกาลนั้นนาผู้ข้าเป็นพามามีนามว่าอุปาสาลาหกะก็เข้าไปสู่ป่าใหญ่ก็ไปป มา ใส่พันตาถาผู้เป็นนาถะของโลกาพระเสดกว่าคนและเทวดาสมควรรับเครื่องปูจาก็เข้าไปหาถวายนมัสการวันตา พระพุทธารู้ยังกินตาของผู้ข้าว่ามีเจตนาศรัทธาดีใจจ้าพังก่อนเสด็จกลับหายไปผู้ข้าก็ออกจากป่ามาแล้ว ก็มาละนึกถึงพระพุทธาผู้อยู่ใจใจดักสักเสริญพระที่ไว้ในป่า ในป่าเตสาผู้ข้าก็ได้ไปจำเลินในสวรรค์การเทวาตลอดมากับเนื่องโดยภาละอานิสังสาที่ผู้ข้าได้สักเสริญวันนา เป็นเหตุบอกเฮอผู้ข้ามไปสู่ตุงการเตนตลอดมาเก้าสิบสองกำเป็นตลาดนับแต่กำนี้นานี้เป็นภาละที่ได้ปูจาสักเสริญ ว่าอันก็ได้ปฏิสัมภิตาสีนั้นวิโมกแปดภาการอัญญาภิอาภิญญาหกสิ่งผู้ข้าได้กระทำเธอแจ้งสิ่งนานา กินจะในพระพุทธศาสนาก็ได้กระทำมาเสียงเสียแล้วดังนี้แต่ดีหลีในสารนากามานิยเถลาปตนา ต้นภาสลนากามานิยเถนได้ภาสิทธิการถาว่าในเมื่อก่อนนั้นนาผู้ข้าเป็นพานป่าแอวจะเดินล่าไปมา ในมาวันตาตามปามปาตาอันใหญ่ได้ไปพบหันใส่พระสัทธาวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ข้าเข้าไปเฝ้ากระทำการอุปถากรักษา ขอถึงพระองค์เป็นสรณะที่เพิ่งอาศัยซึ่งอาสาปาสตะสัทธาเป็นเหตุบ่เฮอผู้ข้ามไปสู่ตุกาติวินิปาตลอดมา เก้าสิบเอ็ดกำแต่กำที่นานี้เป็นภาละแห่งการถึงสรณะบทเศร้าก็ได้ปฏิสัมภิตาสี่บทเศร้าวิโมกแปดประการ และอาภิญญาหกสิ่งผู้ข้าได้กระทำเธอแจ้งแล้วสิ่งนานาอันว่ากิจกรรมในพระพุทธศาสนาก็ได้กระทำมาเธอเสียงเสียแล้วดังนี้แต่ดีเล ในอัมมาภาเมดิยะเถลามปาตนะตันภาอัมมีปินดิยะเถนได้ภาสิกาถา ในกาละนั้นนาผู้ข้าเป็นมานาวะชื่อว่าโลมาสะได้ถวายหมากม่วงพวงเนืองแด่พระสัทธา มีพระนามว่าเวียปัสสีผู้แสวงหาคุณความดีอันยิ่งใหญ่โดยพละบุญที่ผู้ข้าถวายหมากม่วงไว้แด่พระสัทธา เป็นเหตุบอกให้ผู้เข้าไปสู่ตุการที่วินิปาตาตลอดมาเก้าสิบเอ็ดกำแต่งกำดีนาอันนี้เป็นภาละถวายเฮตันยังหมักม่วงแต่สาย ก็ได้ปฏิสัมภิตาสีวิโมกแปดภาการอภิญญาหกสิ่งผู้ข้าได้กระทำแจ้งแล้วสิ่งนานากิจจะในพระพุทธศาสนา ก็ได้การทำมาเสียงเสียแล้วดังนี้แต่ดีหลีในอนุสังสาวกะเถระปาตนาตานพระอนุสังสาวกะเถรได้ภาสิทธิกถาวา ในกาลนั้นนาผู้ข้าได้หันพันธาสัมมาสัมพุทธเจ้าเวปัสสี พระพุทธเจ้ากำลังจะเดินปิ่นดีปาดบินดีบาทผู้ข้าบ่ได้ถวายอาหารและมาถวายนึ่งนั้นและเป็นทลาแด่พระสัมมา สัมพุทธเจ้าผู้เป็นเก้าเงาแก่ติโลกาในกาลนั้นนาผู้ข้าเมโสมานาได้ถวายนมัสการขาบไหว้ ได้ประกาศความเป็นพระพุทธเจ้าไว้แก่ นาละมวลเมโดยพละบุญที่ผู้ข้าได้เฮตานและประกาศดีเล เป็นเหตุบอกเฮผู้ข้าไปสู่ที่บอดีตุงการที่วินิปาตะเก้าสิบเอ็ดกำแต่กำนี้นานี้เป็นพลาที่ได้ประกาศแต่สาย ก็ได้ปฏิสัมภิตาสีวิโมกแปดพันการอานิสงส์อันหกสิ่งผู้ข้าก็ได้การตำเหือแจ้งแล้วสิ่งนานา ที่จะในพระพุทธศาสนาไกลการตามมาเหือเสียงเสียแล้วดังนี้แต่ดีเลเป็นเสียงเนื้อความในจิตตากาปุจากาวักเพียงเท่านี้ก็มีจะและนา ในกาลบันนี้จังได้เทศนาในปันตุมาเกสาลิยาวังกาถาในปันตุมาเกสาลิยะเถลาปันตานาตันพัมปันตุมาเกสาลิยะเทน ได้ภาษิตการถามว่าในจาติก่อนนั้นนาผู้ข้าได้เป็นจ้างปลายตัวหนึ่งชื่อว่ามังกะได้อาศัยอยู่ริมไกลหมู่ปาปะเจกาพุทธา ได้เอาเกสรปทุมมาไปพระผายปูจาพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันบ่เศร้ายิ่งใหญ่ดีเล ผู้ข้าก็มีจิตใจเลื่อมใสในพระปัจเจกพุทธผู้จนะยังกิเลสาและผู้ผาเสริฐผู้ดีล้ำเลิศนักหนา ผู้ข้าก็ได้บังเกิดในเทวโลกาตลอดกับหนึ่งมีมาโดยภาละที่ได้เอาเกสรปทุมมาไปปูจาพระภายแต่สาย เป็นเหตุบอกเออผู้ข้าได้ไปสู่ตุกาเตวินิปาตาตลอดเก้าสิบเอ็ดกับแต่กับนี้เป็นทลาอันนี้ก็เป็นภละแห่งการปูจา ก็ได้ปฏิสัมภิทาตั้งสี่วิโมกข์แปดภาการอาภิญญาหกสิ่งผู้ข้าก็ได้กระทำเฮือแจ้งแล้วสิ่งนานา กิจจะในภาษาศาสนาได้กระทำมาเสียงเสียแล้วดังนี้แต่ดีหลีในสัมปกา กันที่ยาเถระปาตานะตันภาสัมปากานิยะเถนได้ภาสิทธิกถาว่าผู้คานได้ถวาย คือเป็นตานยังรากดอกของหอมและดอกไม้แก่พระสันธาพระนามว่าเวปัสสีผู้ผาบโลกาแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้ว ก็ได้ถวายผ้าโกไสอย่างดีพละบุญที่ได้ถวายของหอมและผ้าอันดีอันเป็นเหตุบ่เออผู้ข้างไปสู่ทุกกติ ตลอดเก้าสิบเอ็ดกำแต่กำนี้นี่เป็นพละที่ถวายของหอมดีหลีในกำที่สิบห้าแต่กำนี้ผู้ข้าได้เป็น พระราชาจังกวาติภาพระสุธาเมพนามวาสุเวละปริบุญโดยละตนะเจ็ดภาการเมปะละกำลังเด ก็ได้ปฏิสัมภิทาตั้งสี่ดีหลีวิโมกตั้งแปดอาภิญญาณแขวดหกภาการผู้คานได้กระทำเออแจ้งแล้วกิจจะในพระพุทธศาสนา ก็ได้การตามเสียงเสียงแล้วแต่ดีหลีในปรมาฐานยากะเถระปาตานะตานพระปรมานันตายกะเถน ได้พาเสนการถาว่าผู้การได้หันพานตันทางกันตะเจ้าเวปัสสีเจ้าผู้เป็นนายกาผู้เป็นเจทะองอาจแก่กาผู้เมวันนะงามดังดอกกันนิกาลุ่งเหลืองเหมือนพระอาทิตย์ปุ้งขึ้นมา ผู้ข้าจริงจังพนมอัญจุลีอาราธนาพระมุนีไปสู่เรือนของข้าตนแต่ใส่ได้ถวายเข้าอย่างดี คือแก่พันตาทางการตะโดยพละบุญที่ได้ถวายเข้าอย่างดีนั่นนาเป็นเหตุบอกเออผู้ข้าไปสู่ตุกติวินิปาตะตลอดเก้าสิบเอ็ดกา มา นับแต่กรรมนี้นาอันนี้เป็นพละแห่งการถวายเข้าแก่พันตถากันตะเจ้าก็ได้ปฏิสัมภิทาสี บ่เศร้ามีมาวิโมกขาตั้งแปดอาเพญญาแขวดหกภาการผู้คานได้กระทำการเหือแจ้งกิจจะในพระพุทธศาสนา ก็ได้การตำมาเสียงเสียแล้วก็เสสาก็มีเจและนาในธรรมสัญญากาเถระปาตนะตานพระธรรมสัญญากาเถน ได้ภาเสนการถาได้เมการสาหลองและสมโพธิยังไม่สลีมหาโพธิของพันตทางกันตะเจ้า พระนามว่าเวปาสีภาษากายมุนีเหมือนองค์มาผาดับดีในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าแวดล้อมไปโดยเจ้าภิกขุทั้งหลาย ก็เทศนายังอริยธรรมตั้งสี่เป็นอาภินาวาจาเทศนาโดยพิสันธาโดยพิสดารยังมหาจนะคนทั้งหลาย ได้สดับยังฟังกิเลสแล้วผู้ข้าก็ได้ฟังธรรมเทศนาของพันตถาย่อมือวันตากาบลง ที่พระบาทของพระหัสถาก็ได้ออกไปจากที่นั้นโดยอานิสังสาที่ได้ฟังธรรมเทศนา เป็นเหตุบอกเออผู้ข้ามไปสู่ตุการติวินิปานตาเก้าสิบเอ็ดกรรมแต่กรรมนี้นาเป็นพละแห่งการฟังธรรมในกรรมที่สามสิบสาม แต่กรรมนี้ผู้ข้าได้เป็นพระเจ้าจังกวติราชามีพระนามว่าสุตะวามีกำลังมากก็ได้ปฏิสัมภิทาตั้งสี่วิโมกข์แปดภาคา นะ เพียญาหกสิ่งผู้ข้างการตำเฮอแจ้งสิ่งนานาอันว่ากิจจะในศาสนาก็ได้กระทำมาเสียงเสียแล้วดังนี้แต่ดีเล ในภาลตายากะเทละปาตานาตานภาลตายากะเทนได้ภาสิทธิการถาว่าในจติก่อนนั้นนาผู้ข้ามีอาสโลมบทอยู่กาย ฝั่งแม่น้ำสาเกละสีผู้ข้าถือเอายังภาละไม้อันเดจังมาสู่อาสลมของผู้ข้าก็ได้หัน พระเจ้าตาถามีพานามว่าเวปัสสีเวลาสเมลุ่งเรื่องลายดุจจะดังพระอาทิตย์ออกมาในเมื่อเจ้าผู้ข้าก็ได้ถวาย ภาละผลไม้แก่พระสันธาที่ได้นำมาถวายหือเสียงแต่ว่าอันโดยอานิสงส์ที่ได้ถวายภาละผลไม้นั้น เป็นเหตุบอกเฮอผู้ข้ามไปสู่ตุกาติตลอดมาเก้าสิบเอ็ดกำเป็นทลาตั้งแต่กอบนี้นาเป็นอนิสังสา แห่งการถวายภาละผลไม้นั้นนาแก่พานตถาคตะเจ้าได้ปฏิสัมภิตาตั้งสี่บทเสาวิโมกแปดภาคา นา ปิญญาหกสิ่งผู้ข้าการตามแล้วคือแจ้งสิ่งดานากิจจะในพระพุทธศาสนาผู้ข้าได้กระทำมาเสียเสียงแต่ดีเล ในสัมปาสาธิกาละเถระปาตานะตันภาสมสาธิกะเถนได้ภาสิทธิกถาว่า ผู้ข้าขอนอบน้อมแด่สัมปัญโยตนเป็นครูแก่โลกาพระองค์เสียงแล้วยังกิเลสาส่วนผู้ข้านินา ถึงความวิปันติแต่ใส่ขอพระตถาคตะเจ้าจงเป็นที่เปิงแก่ผู้ข้าดีลีพระมุนีพระนามวาสิทธัตถะเจ้า จักหาภัยเสมอเหมือนก็บอดใดในโลกาตะลงสากลนาผู้ข้าว่าพระสังฆเจ้าเสมอเหมือนมหาสมุทรอันใหญ่เลิศล้ำใจหาพมานบ่ได้ ต้นจุงการตามจิตฮือเลื่อมใสศรัทธาในพระสังฆาผู้ปราศจากทุรีเป็นบุญเขตดีหลีได้ปฏิแต่ใส่ดังปุกละตั้งหลาย ปลูกพืชไว้มีมากันว่าพระสัทธาเทศนาสอนผู้ข้าดังนี้แล้วพระองค์แก้วก็เหาะขึ้นสู่เวหา เมื่อพระองค์เสด็จไปบทนั้นเต้าใดนาผู้ข้าการตำกาลกิริยาก็ได้ไปบังเกิดยังตุสีดาจันฟ้าสวรรค์แหลงลาง มีมาพ่อผู้ข้าได้การตามจิตฮือเลื่อมใสในพระสังฆะนั้นนาตามธรรมเทศนาพระตถาคตเจ้า อยู่ส่วนเตียงเต้ามีมากับหนึ่งเป็นทลาด้วยอานิสังสาที่มีใจเลื่อมใสสันธาเป็นเหตุบ่เออผู้ข้าไปสู่ตุกาติตลอดมา ได้เก้าสิบสี่กำแต่กำนี้เป็นภาละแห่งความเลื่อมใสสันธาได้ปฏิสัมภิตาตั้งสี่วิโมกแปดภาการ เพญญาหกสิ่งผู้ข้าได้การตำเฮอแจ้งแล้วสิ่งนานากิจจะในภาษาสนาก็ได้กระทำเสียงแล้วดีเล ในอาลาจามาตายะเถระปาตานะตันพระอาลามาตายะกะเถนได้ภาสิทธิกาถาว่าในกะละเมื่อก่อนนั้นนา ผู้ข้าได้มีจิตสันธาสร้างอารามแต่พันตถาคตะเจ้าพันนามว่าสิทธัตถะเจ้าในหมู่อาไม้ล่มเย็นดี ฝูงหมู่อาปังขีอาสไลอยู่ว่าอันในกาละนั้นผู้ข้าได้พระสัทธาผู้ปราศจากกิเลสสมควรรับเครื่องปูจา ผู้ข้าจึงได้น้อมถวายอารามแด่พระพุทธเจ้าผู้ข้ามีใจโจมชื่นโสมนาได้เฮือดอกไม้และผละไม้ปูจา ผู้ข้าก็มีโสมนาเลื่อมใสศรัทธาบ่เศร้าภละบุญจึงเกิดแก่ข้าพเจ้าในภาวะที่เกิดมาเป็นเหตุบ่เฮิง ผู้ข้าได้ไปสู่ตุงกาติวินิปาตะตลอดเก้าสิบสี่กัปแต่กัปนี้นาเป็นพละการถวายอารามแก่พระตถาคตะเจ้าในกัปที่สามสิบเจ็ดอันกัปนี้เล่า ผู้ข้าได้เป็นพระเจ้าจักรวรรดิราชาเจ็ดครั้งเป็นทลามีพนามว่ามุโตสิตลาปริปุณณาโดยรัตนาเจ็ดสิ่งมีกำลังยิ่งดีเล ก็ได้ปฏิสัมภิทาดีตั้งสี่วิโมกแปดที่มีมาอาภิอาภิญญาหกสิ่งผู้ข้ากตัมเออแจ้งแล้วสิ่งนานา อันว่าเกณฑ์จากการในพระพุทธศาสนาได้การตามมาเสียเสียงแล้วแต่ดีลีก็มีจะและในอนุโล ปาตานะเถระปาตานะตันพระอนุเลปาตานะเถระได้ภาสิทธิกถาว่าผู้ข้าได้หัน สาวกะของพันตถาคตะเจ้าพันนามว่าอัฏฐานตสีได้เข้าไปหาต้านยังกากันตำกำลัง ยังนาวกรรมดีเลในที่สีมาการวาตันการตำนาวกรรมเสร็จแล้วผู้ข้ามีใจเลื่อมใส ในพระสังฆังอันเป็นบุญญาเขตดีเลจึงได้ถวายเครื่องงาสาบและเครื่องตาดีเลโดยภาละอานิสังสาดี ที่ได้กระทำกรรมอันนี้แต่ใส่เป็นเหตุบอกเออผู้ข้าได้ไปสู่ตุกติตลอดอาปันแปดร้อยกับเป็นทลา ตั้งแต่กรรมนี้ไปนานี้เป็นพละบุญที่ได้ถวายเครื่องสาบตาก็ได้ปฏิสัมภิทานตั้งสี่วิโมกแปดประการ อาเพ่นยาหกสิ่งผู้ข้าได้การตามแล้วคือแจ้งสิ่งนานากิจจะในพระพุทธศาสนาก็ได้มาเสียงแต่เลเล ในพุทธสัญญกาลเถนาปาตานตันพระพุทธสัญญกะเถนได้ภาสิทธิกถาในครั้งหนึ่งนั้นนาผู้ข้าได้ ฝันหันพระพุทธตถาคตเจ้าพานามว่าสิทธัตถะเจ้าผู้เป็นนายกะของโลกา มีลันสเมโสภาลุ่งเรืองลายสาเดชไปในละแวกบ้านเพื่อภิกขุและผู้ข้าก็ตื่นขึ้นมา มีจิตตาเลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้าโดยอานิสงส์เต้านั้นเล่าคือผู้ข้าได้ไปเกิดในสุคติเดเล โดยอานิสงส์เดชได้สัญญาแม่นมันในพระองค์นั้นตถาคตะได้ปฏิสัมเพตาตั้งสี่วิโมกข์แปดประการ และอาเพญญาหกสิ่งผู้ข้าได้การตำเฮอแจ้งแล้วสิ่งนานากิจจะในพระพุทธศาสนาก็ได้มาเสียงเสียแล้วดีเล ในกัมปะภาลตัญญากาเถระปาตานาตันภาการสาปาทาละกาเถระก็ได้ภาสิทธิกถาว่าผู้ข้าได้จัดการ และเพลวกวานการตามความสะอาดที่เงื้อมผาถวายแก่พระสวัสดาผู้มีนามว่าปิญญาตัดสีและท่านเจ้า ได้ตั้งหม้อน้ำถวายแก่พระพุทธเจ้าในตาลกาละก่อนมีมาพุทธาพระพุทธาก็ได้มาปัญญากาลนาวา ภาษาจังมีมาพร้อมโดยลัตนากันว่าผู้ข้ากัดทำความสะอาดแล้วนาก็ย่อมือสากราบไหว้ ก็เป็นเหตุเออผู้ข้าได้ไปสวรรค์บุญเติงตันกับหนึ่งแต่ใส่ในกับที่สามสิบสองกับได้ติดตามมาเป็นพระราชาพนามวา สุปุทธาปาลิบุญโดยรัตนาเจ็ดภาการมีกำลังดีก็ได้ปฏิสัมภิทาดีตั้งสี่วิโมกข์แปดภาการ และอาเพญญาหกสิ่งผู้ขาได้กันตำเฮอแจ้งแล้วสิ่งนานากิจจาในพระพุทธศาสนาก็ได้กระทำมาเสียงแล้วแต่ดีลี ก็เสียงเนื้อความในปันตุมาเกสาลิยวักเต้านี้แลเทศนาในเถรปาตนาผูกที่สิบห้า อันเมมาในปันนาตายกะวักจิตาปุจากะวักปตุนาเกสเลยวะแห่งอาปาตนาคุทัตนิกาย คือต้านปุถาปริสันตั้งหลายได้ฟังมาก่อนจังบังเกิดเป็นพระอาเนสังสารเตใสดังได้เทศนามา นิเทตา ก็บังคมสมเร็จเสด็จ